ครับ สวัสดีครับ พบกับผมเต้ยมารุนะครับ ในช่วงคุยกันหลังเกมนะ เป็นรีวิว เอ่อ ยุทธการเขาค้อนะ ยุทธการบัณฑุราชสีห์นะครับ เอ เค เอ ยุทธการต้มไก่นะ นะครับ สมรภูมิเขาค้อ <coughs> by ที เค แอล สองพันยี่สิบสอง นะครับ <coughs> เสียงหายนิดนึงนะ ช่วงนี้ใช้เสียงเยอะนะครับ ใช้เสียงเยอะนะครับ โอเค มาเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ ไอ ซี เอส ประเทศไทยนะครับ และ ไอ ซี เอส Airsoft นะครับ นะ ที่สปอนเซอร์เต้ยมารุเป็นอย่างดีมาทุกๆปีนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สาม เป็นปีที่สามของการเป็น ไอ ซี เอส กัปตันของมารุแล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะได้เป็น ไอ ซี เอส กัปตันต่อนะครับ จาก ไอ ซี เอส ไต้หวันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แจ้งข่าวดีกันก่อนนะครับ ส่วน ไอ ซี เอส ประเทศไทยก็เป็นพี่ชายพี่สาวที่น่ารักเป็นอย่างดีเสมอมานะครับ ทั้งพี่นิกพี่นัน ได้ไปเจอกันที่กันที่งานเขาค้อด้วยนะ ฝากพี่ฝากมาบอกว่าพี่นันบอกว่าสักเกมสนุกมากไม่เคยเล่นอะไรอย่างนี้ชอบนะครับ ถ้ามีอีกก็จะไปอีกนะนะครับ ก็คุยกันไว้คร่าวๆกับสปอนเซอร์ก่อนนะครับผม ขอบคุณพี่ต้นมีบีกันโซนนะครับ ที่สนับสนุนงานเป็นอย่างดีนะ เอ่อ แก๊งชาวบ้านนะครับกับผอ พกพอะไรนะ พคท เออ นะครับ พคท ผมมาเรียกเรียกยากเลย แล้วก็พี่ต้นก็อย่างที่บอกนะ แก แกเรียกว่าแก๊งอะไรนะ กฟผ นะครับ นะ ก็ขอบคุณพี่ต้นมีบีกันโซนนะครับ ขอบคุณเกเตอร์นะครับ ประเทศไทยนะ แว่นดีๆ ใช้เกเตอร์นะครับ แว่นที่กันกระสุนลูกปลายได้จริงๆนะครับ ปาโรดชุดเครื่องแบบสนามนะครับ ชุดเครื่องแบบสนามที่ป๋าจะจัดงานเดือนกุมภานี้นะครับ ที่หาดแม่ลำพึงนะ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับ หมดหรือยัง สปอนเซอร์ สปอนเซอร์เยอะมากงานเขาค้อนะครับ นะ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนที่ร่วมสนับสนุนให้งานดำเนินไปได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ MARU Combat Gear นะครับ ร้าน patch ที่อยู่กับคุณมานานนะ อยากได้ patch ปันๆ น่ารักน่ารักนะครับ มาบอกเต้ยมารุนะครับ รับทำ custom patch ด้วยนะ เผื่อใครสนใจนะครับ มีเสื้อด้วย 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 เสื้อตอนนี้รับสั่งอยู่นะครับ รับสั่งเป็นเสื้อสกรีน แล้วก็มีตีนตุ๊กแกหยดที่แขนอย่างนี้นะครับ เราก็รับทำนะ ถ้าร้านใดสนใจนะครับ ขอจำนวนนิดนึงนะ โอเค ตามนี้ ขอบคุณสปอนเซอร์เรียบร้อยขายของเรียบร้อยเรามาคุยเรื่องงานกันดีกว่านะครับ จาก part หนึ่ง ที่ผมเล่าประสบการณ์ของผมมาแล้วนะ part สองนี้เราจะมาคุยกัน เรื่องภาพรวมของของงานแล้วกันเนาะก็จะมี มีสี่หัวข้อใหญ่ๆที่ผมจะคุยนะแต่ผมจะไม่ขอให้คะแนนแล้วกันนะ คือ บางอย่างมัน มันตัดสินด้วยคะแนนไม่ได้นะครับนะเราเราพูดถึง ความ ความประทับใจแล้วกันเนาะนะครับก็จะมี สถานที่นะครับความสนุก นะ เอ่อความคุ้มค่า ประสบการณ์สี่อย่างนะครับสี่อย่าง นะครับสถานที่ก่อนนะครับสถานที่ ที่จัดงานยุทธการบัณฑุราชสีห์ยุทธการต้มไก่ของเราเนี่ยนะครับผมไปเป็นปีที่สองแล้ว คือ ดีมากนะ ไม่ได้อวยนะ มันขึ้นยากนิดนึงนะมันขึ้นไปยากนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยไปเนี่ย <coughs> ก็จะบอกว่ามัน มันเดินทางลำบาก แต่คนที่มีประสบการณ์อย่างผมแล้วเนี่ย ปีก่อนขึ้นไป แล้วแฟนลืม ซื้อเครื่องสำอางอะไรสักอย่างซัมติงของเขาอะ ผมต้องกลับลงมา ปีนี้มีประสบการณ์แล้วบอก เดี๋ยวก่อนขึ้นไปเราแวะเซเว่นเลยจะซื้ออะไรซื้อนะครับตุนเสบียงขึ้นไปให้เรียบร้อยแล้วเราจะไม่ลงมาจนกว่างานจะจบงานจะเสร็จนะเพราะสองวันนะครับ นะ ใช้เวลาบนนั้นให้คุ้มค่านะครับ นะแล้วก็อยู่สองวันเลย แค่ไปกางเต็นท์เจอพวกคุณก็สนุกแล้วนะครับคือแค่ไปกางเต็นท์สองวัน ผมว่าก็คุ้มแล้วอ่ะได้ไป เขาปิดอุทยาน ของเขาให้ให้เป็น Exclusive Exclusive เฉพาะเรานะครับก็ผมว่าอันนี้ก็คุ้ม อยู่ในความคุ้มค่าแล้วนะ นะครับสถานที่นะ แล้วก็ลานข้างหน้าค่อนข้างค่อนข้างกว้างแล้วก็ บรรยากาศค่อนข้างดี กลางคืนกางเต็นท์นี่เหมือนนอนเปิดแอร์แล้วมีพัดลมงานวัดอะมาเปิดใส่เต็นท์อะ <laughs> อย่างนั้นเลยนะครับลมแรงมากแล้วก็อากาศดีมากนะ หนาวบางทีหนาวจนแบบมือเย็นอะ หนาวจนตื่นอะ นะครับ แล้วก็ตอนเช้าก็มี ก่อนที่สตาฟจะปลุกก็จะมีน้องไก่มา มามากุ๊กกุ๊กอยู่บนหัวนะ เต็นท์ผมนะเต็นท์ผมนะครับ ก็สถานที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างกว้างมี พื้นในพูดถึงตอนนี้พูดถึงการเล่นแล้วนะมีพื้นที่พื้นที่ให้เราเล่น เยอะนะครับหลายรูปแบบแต่เราไปสู้กันตรงไหน เรือนเพาะชำนะ มีที่ให้เล่นเยอะนะครับมี ยุทธมีวิธีการให้เรา ใช้เยอะอ่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ นะครับ scale up กว่าปีก่อนแล้วกันปี ยุทธการตอนปี สองพันยี่สิบ มั้ง บัณฑุราชสีห์หนึ่งเนี่ย นะครับ คือตอนนั้นเหมือนเราเรียนรู้ร่วมกันแล้วป-ปีนี้สตาฟเขา จัดสเกลงานได้ดีนะ มีที่ให้เล่นเยอะสุดเลย นะครับ ผมว่าโอเค นะครับ ฐานเขาค้อหายากมากนะ ไม่ได้หายากอย่างเดียว เข้ายากด้วย มีแค่ทางเข้าแค่สองทางนะครับ ทางแรกคือเรือเพาะชำที่เราไปสู้กันอะไร อีกทางหนึ่งก็คือ เอ่อ ออกไปจะเจอ เขาเรียกอะไรนะ ยุทธการสุดท้ายพอดีอะนะครับ อืม นะ อีกทางหนึ่งก็คือทางสระ มันต้องไปทางเดียวกันนั่นแหละ มันต้องลงมาจากทางสระอโนดาตกับ เอ่อ สมรภูมิสุดท้ายที่เราไปสู้กันน่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับ สถานที่ผม ว่ายอดเยี่ยมนะครับ ยอดเยี่ยม ถ้าจัดที่นี่ก็ยอดเยี่ยมทุกปีนะ ผมชอบ ชอบไป ไปกางเต็นท์ด้วยนะ ปีหนึ่งซื้อเต็นท์มาได้ใช้ทีเดียว แต่ก็คุ้มแล้ว คุ้มที่งานนี้แหละนะครับ เอ่อ อันที่สอง ความคุ้มค่า บัตรราคาผู้เล่นเท่าไหร่ หกร้อยห้าสิบบาท ผู้ติดตาม สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ข้าว ข้าวกี่มื้ออะ ตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นประมาณห้ามื้อ ผู้เล่น ผู้ติดตามก็ตกไปมื้อละห้าสิบบาทนะครับ คุ้ม นะ อันนี้ไม่ได้นับเรื่องบรรยากาศ ไม่ได้นับเรื่องค่าเข้านะ แค่ค่าข้าวก็คุ้มแล้วนะครับ ที่นี่พูดถึงเรื่องราคา ค่าบัตรนะครับ จริงๆ ผู้จัดสามารถดันราคาให้ให้สูงอัพขึ้นกว่านี้ได้หน่อยนะ แต่ก็เพื่อความเพย์เซฟตามเศรษฐกิจนะ ผู้จัดก็เห็นใจนะครับ ผมไม่ได้เป็นผู้จัดนะ ตั้มเป็นนะ ผมเป็นผู้เล่นเฉยๆนะ เออ พูด อันนี้พูดในมุมของผมนะ ในมุมของที่ผมวิเคราะห์นะครับ อืม ก็ ก็ถือว่า ไม่ได้แพงนะ ถือว่าถูกด้วยซ้ำสองวันนะครับ งานสองวัน เออ ตก ถ้าเป็นผู้เล่นก็ตกวันละสามร้อยบาท ถูกมากนะครับ อืม ถูกมาก นะ คุ้มค่าไหม แล้วแต่ว่าคุณได้ประสบการณ์อะไร แล้วมันจะคุ้มกับคุณหรือเปล่า ผมนะอยู่อุตรดิตถ์ไปเขาค้อสามชั่วโมง สองชั่วโมงกว่านะครับ แต่บางท่านจากกรุงเทพไปเขาค้อก็นานหน่อยนะครับ อืม แต่ส่วนตัว โดยส่วนตัวความเห็นส่วนตัวผมว่า ไปเจอพวกคุณน่ะ เท่าไหร่ก็คุ้มนะ เท่าไหร่ก็คุ้ม ไปเจอผู้เล่นอย่างพวกคุณน่ะ ไป นานๆเราจะออกไปเจอมีตติ้งกันทีนะครับ เจอลุงทรงลุงแซม เจอจ่ามาร์คนะ เจอตั้มอย่างเงี้ย ปีหนึ่งเจอกันครั้งเดียวมั้ง ไหม อย่างเสืออย่างเงี้ย ปีหนึ่งเจอกันแป๊บเดียว ถ้าไม่ ถ้าไม่รับงาน ซี ดี ซี ก็ไม่ได้เจอกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ เอ่อ ความสนุก <coughs> อันนี้เป็นเรื่องของปัจเจปัจเจกอีกอะใช่ไหมผมพูดของในมุมมองของผมแล้วกัน ความสนุกมันเป็นปัจเจกแต่ใครใครเล่นแล้วสนุกใครเล่นแล้วไม่สนุกนะครับ แต่เท่าที่สำรวจมานะ ผู้เล่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สมัครเข้ามานะครับ ย้ำว่าสมัครนะไม่มีใครบังคับคุณมาใช่ไหม เป็นผู้เล่นเก่าที่เคยมาแล้ว ติดใจบรรยากาศงานนะครับ ติดใจบรรยากาศงานนะครับติดใจบรรยากาศผู้จัด นะ ผมเห็นพัฒนาการของน้องๆหนูๆหลายคนนะครับแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจแทนนะ เออ คือ น้องๆบางท่านน่ะคุณแม่พามาคุณพ่อพามาแล้ว เออ ตอนที่เราเล่นตอนที่เราเริ่มเล่นเนี่ย ไม่มีใครสนับสนุนเราอย่างนี้ไง ใช่ไหม พอเราเห็นคุณพ่อคุณแม่พามาเราก็บอกเออน่ารักดีนะ เป็นความ น่ารักนะครับ ของ ของงานน่ะ นะพามาเที่ยวมาก็ถือว่าถือโอกาสมาเที่ยวกันนะครับ แล้วก็มายิงปืนด้วย เออผมมองว่า เป็นเป็นเป็น โอกาสอันดีในการ มาเที่ยวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่พามานะ นะครับ สนุกกันไหมนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกสนุกนะครับ มือใหม่ ที่ลงมิวซิมกันครั้งแรกเลย ครั้งแรกที่นี่เลย บอกสนุกมากนะครับ เท่าที่ผมสัมผัสแล้วก็คุยมานะ แต่ผมไม่ไม่ได้บอกว่าผมไปคุยทุกคนนะครับก็ส่วนใหญ่เท่าที่คุยกันเท่าที่ผ่านหน้าร้าน <laughs> ทุกคนต้องผ่านหน้าร้านผมอยู่แล้วล่ะ <laughs> นะครับสนุก นะครับ แล้วก็อะไรที่มันเกิดในเกมก็ทิ้งไว้ในเกมนะครับพอหมด หมดหน้าที่หมดภารกิจผมก็มาเป็นพ่อค้าคนเดิมนะครับก็มาเปิดร้านเหมือนเดิม นะ นะ ประมาณนี้ <coughs> ผมก็กลับมาเปิดร้านเหมือนเดิมนะครับ นะ ส่วนตัวผมเหรอ ผมไม่ได้ยิงใครเลยสัก สักนัดหนึ่ง <laughs> แต่ผมสนุกนะผมสนุก นะดูดูบรรยากาศโดยรวมแล้ว มันมากนะมันดีนะครับครับหัวข้อสุดท้ายหัวข้อประสบการณ์ <coughs> พักไปแป๊บหนึ่ง <coughs> นะ เออ จะพูดยังไงดีเป็นประสบการณ์ร่วมของเราแล้วกันเนาะ เราเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าของกันและกันในงานนี้นะครับ แล้วประสบการณ์ที่ได้จากงานนี้ ก็จะอยู่กับเราตลอดไปนะอย่างน้อยๆเนี่ย สามเดือนหกเดือนนี้ เรามีเรื่องเนี้ยเรื่องเล่าจากที่นี่แหละเรื่องตลกตลกเรื่องฮาฮาเรื่องภารกิจของคุณน่ะ นะครับ แล้วก็ไอยุทธการต้มไก่กับมีม ของน้องเก๊กฮวย มันจะอยู่ในใจเราอยู่พักหนึ่งอ่ะเป็นเรื่องเล่าของเราอีกพักหนึ่งพักใหญ่ๆ นะครับ เออ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆนะ ก็พูดตรงๆเป็นประสบการณ์ดีๆที่ผมได้เจอพวกคุณ หลายๆคน ที่ รู้จักอยู่แล้วแล้วเราคิดถึงปีหนึ่งเจอกัน สองสาม ครั้ง หรือว่าคนที่เพิ่งรู้จักอย่างผบ.แจมอย่างเงี้ย เออผมก็ ก็เพิ่งเพิ่งคุยกัน แต่คุยกันบ่อยขึ้นช่วง ช่วงก่อนเริ่มงานไม่ได้คุยกันบ่อยขึ้นในห้องส่วนตัวด้วยคุยกันบ่อยบ่อยขึ้นในหน้ากลุ่มเพื่อที่จะบัฟกัน เป็นสงครามจิตวิทยาของกันและกันนะครับเออแต่หลังงานแล้วก็ไม่ได้มีอะไรนะก็ ก็แอด Facebook เป็นเพื่อนกันปกตินะครับ อะไรที่เกิดขึ้นในเกมก็ทิ้งไว้ในเกมนะอะไรที่ไม่ดีก็ช่างมันนะครับ อะไรที่เรา หน้างานน่ะ ใช่ไหม เราเคยขอดเราเคย มันเป็น มันเป็นงานน่ะเออมันเป็นงานมันเป็นภารกิจของเรา ถ้า ถ้าจบเกมแล้วแล้ว ถ้าเราเคยล่วงเกินเราเคยทำอะไรไม่ดีเราก็ขอโทษคือเราไม่ได้ เราไม่ได้ ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นแต่มันเป็นงานของเราอะนะครับ เออเราไม่คือถ้าอยู่ๆผม ผมไม่รู้จักผบ.แจมแล้วไปกวนตีนเขา เขาก็อาจจะโกรธผม <laughs> นึกออกไหมแต่นี่มันเป็นงานแหละมันเป็นงานมันกลายเป็นงานที่ผมจะต้องไปกวนตีนเขา นะครับเพื่อที่จะ สร้าง จิตวิทยาบางอย่างที่เป็นผลดีกับทีมผมนะครับก็ก็ก็ต้องทำอ่ะ <laughs> ช่วยไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ ขอโทษขอโพยกันไปนะอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้นะครับอะไรที่ผมขอทำอะไรผิดไปกับใครหลายๆคนที่อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างก็ ก็ได้โปรดอภัยนะครับ นะ เป็นงานที่ได้ประสบการณ์ดีๆเยอะนะครับดีๆเยอะแล้วก็ เป็นประสบการณ์ที่เราเอาไปใช้ได้ ในหลายๆงาน ในชีวิตประจำงานวันในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับนะ อย่างต้มไก่เนี่ย อย่างที่บอกครับคือผมก็ไม่ได้ ไม่ได้สัมผัส อะไรแบบนี้ทุกวันนะคือคุณ ทานข้าวไปแล้วก็คิด คิดแผนต่อไปว่าต้องทำยังไงต่อใน อีกสามสิบนาทีข้างหน้านะครับหรือว่า รอฟังวิทยุจากหน่วยลาดตระเวนว่าเขาจะ เขาจะจับ จับเฉลยหรือว่าจับปล้นเสบียงได้ไหมนะครับก็ มีเรื่องให้คิดทุกนาทีในในงานนะนะในงานนะครับ เออ ก็ก็เหนื่อย เหนื่อยกับร่างกายมากนะ อืม เป็นประสบการณ์ดีๆนะครับ อาทิตย์หนึ่งอ่ะ กลับมาอาทิตย์หนึ่งอะหายเหนื่อย กว่าจะหายเหนื่อยนะครับ มันเลยกลายเป็นประสบการณ์ดีๆ ของผมอะอย่างน้อยคนหนึ่งละนะครับ คนในหน่วยผม ลุงทรงลุงแซม จับมงจับมาร์ค เบจิต้า นะครับ เป็นประสบการณ์ดีๆ แบทแมน อย่างเงี้ยนะครับ ไอ้เรื่องที่ไม่ดี พอผ่านมาแล้ว มันก็จะกลายเป็นเรื่องเล่าดีๆ เป็นมิตรภาพดีๆของเราต่อไปนะครับ ผม ส่วนตัวผมเชื่ออย่างนั้นนะ เชื่อ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ นะ อืม เรา เราจะเป็น เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายไหนนะครับ เออ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ผมมอง มอง มองงานว่าทุกคนนะ ทุกคนไม่ว่า ไม่ว่าคุณจะได้รับประสบการณ์แบบไหนนะครับ จะดีหรือจะไม่ดี หรือจะโกรธ หรือจะขุ่นเคืองนะครับ แล้วเรื่องมันผ่านไปอ่ะ มันจะดีเสมอนะ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดนะครับ ที่ทุ่มเทอย่างหนักเพื่องานนี้นะครับ เป็นการ เขาเรียกอะไรอ่ะ ประชาสัมพันธ์มากกว่า หก เดือนนะครับ เตรียมงานมากกว่า หนึ่ง ปีนะครับ หลังจากงาน ที เค แอล ที่ตาคี ทีมงานก็เริ่มทำกันบ้าน แล้วก็เริ่มวางแผนงานนี้นะครับ ก็ต้องขอชื่นชมผู้จัดนะครับ ที่สละเวลานะ ผมมองว่าส่วนตัวนะ ส่วนตัวอีกละ เออ ส่วนเรื่องส่วนตัวกับเต้มารุนะครับ <laughs> ผมมองว่าในที่สุดแล้วนะ เวลาคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเรานะครับ อืม ดังนั้นผู้จัดที่สละเวลาสละกำลังกายนะครับ มา มาทำเรื่องนี้ให้มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จบได้ด้วยดีนะ ประสบความสำเร็จ ถ้าพูดถึงว่าประสบความสำเร็จไหมนะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับบุคคลว่าเราจะมองงานมันสำเร็จหรือเปล่า สักเซสหรือเปล่า แต่ผมมองว่า เออ มันจบด้วยดีอ่ะ งานเริ่มแล้วก็จบ อาจจะไม่ได้ตามคาดหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สมรภูมิ สิบสอง ชั่วโมง ก็เกือบๆ จริงๆ เราเริ่มกันเร็วกว่ากำหนดการตั้ง สอง ชั่วโมง อืม เราเริ่มกัน สิบ โมง กำหนดการจริงเริ่มเที่ยงนะครับ แล้วเราก็จบเร็วตอนประมาณ สองทุ่ม อืม ระยะเวลาในการดำเนินงานประมาณ สิบ ชั่วโมง ยังเสียดายนิดนึงนะครับว่าพอจบงานแล้วอ่ะ จบ จบสมรภูมิแล้วถึงจะจบตามงานหรือตัดจบอ่ะ ตอนเช้า เราน่าจะมีการมาคุยบีฟเรื่องในหน่วย นะครับ สักหน่อยว่าเมื่อวานเราทำอะไรบ้างสำเร็จไหม น่าจะมีประชุมตอนเช้าหรือว่า เออตอนเช้าก็ได้เพราะว่าหลังเลิกงานเราจะเหนื่อย เราจะไม่ค่อยอยากทำอะไรละ เราจะอยากกินเบียร์แล้วก็นอนนะครับ ตอนเช้าก็ได้นะ ตอนเช้าเรียกรวมพลสักทีหนึ่งนะครับ เรียกรวมก็ได้นะ แล้ว แล้วก็ปล่อยให้แต่ละหมู่ แต่ละหมวด แต่ละฝ่ายอะไปคุยกัน ไปคุยกันว่าเมื่อวานเราทำอะไรกันบ้าง สักเซสเท่าไหร่นะครับ พอใจกันไหมนะครับ เออ อย่างเงี้ย เราน่าจะได้ ได้เรื่องหลังจากงานเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนะครับ นี่ก็ยังเสียดายยังไม่ได้คุยกับลูกทีมหลังจบงานเลยนะ <laughs> นะครับ เออ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผม ขอบคุณมากนะครับ ทั้งทีมงาน ที แอล ทั้งตั้มนะครับ ว่าที่ จัดงานนี้ให้เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้ไปเจอพวกคุณทุกคน ทุกคนนะ ทั้ง ชาวบ้าน ทั้งทหาร แล้วก็ทั้ง พกคนะครับ พคท อืม นะครับ ทั้งพกท ทั้งหน่วยผมนะครับ อืม ก็สุดท้ายนี้นะครับ งานจบไปแล้วเนาะ เออ งานจบไปแล้ว รูปยังไม่จบนะ รูปสวยๆเยอะมากเลยนะ นะครับ ทุกคนไปได้ ได้เรื่องราวดีๆกลับมานะครับ ก็ บอกว่างาน สำหรับเต้ยมารุ งานดีนะครับ งานดีออกมาดี ทั้งสถานที่ ทั้ง ความสนุก นะครับ ประสบการณ์ที่เราได้รับนะครับ ความคุ้มค่า คุ้มแน่นอน โคตรคุ้ม คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ของแจกอย่างเยอะ <laughs> นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งหลายด้วยนะครับ ที่ระดมของแจกไปผู้ใหญ่ใจดีของเราหลายคนนะครับ นะ ตามที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับ อะไรที่มันเกิดขึ้นในเกมก็ให้มันจบในเกมนะครับ ความบาดหมาง ความขุ่นเคืองใจใดๆก็แล้วแต่ก็ขอให้ทิ้งไว้ในเกมนะครับ นะ ไอประสบการณ์ดีๆนะครับ ก็เก็บไว้ เก็บไว้ใช้ ยืมคำพูดพี่แจ็คหน่อย นะครับ เรื่องดีๆก็ขอให้เก็บไว้นะครับ เรื่องที่มันไม่ดีก็ขอให้มันผ่านเลยไปนะครับ นะ จำแค่เรื่อง การเล่นความสนุกสนาน และก็ประสบการณ์ที่เราเอาไปใช้ได้ก็ขอให้เก็บ เก็บเกี่ยวตรงนั้นไว้นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ วันนี้คนแก่บ่นเยอะหน่อย <laughs> นะครับ อืม มีอะไรที่ต้องติไหมล่ะครับ ก็ ก็สตาฟน้อยไปนิดนึงนะครับ สงสารไม่ใช่คือคือไม่ได้ว่านะ คือสงสารบางอย่างพี่หมูอย่างเงี้ยต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับ <laughs> คือถ้าถ้ามีมีคนแบ่งเบาแกหน่อยก็ดีนะครับ สตาฟน้อยไปนิดนึงงานก็เลยต้องต้องเร่งนะครับ พอเร่งแล้วก็ จุดบางอย่างที่เราแปลนไว้มันก็หลุดไปนะครับ แต่ เรื่องใหญ่ไหมก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ ผมว่าเรื่องนี้มันบริหารจัดการได้นะครับ เรื่องสตาฟนะครับ เวลาที่เร่งไปหน่อยนะครับ เราอาจจะ คือคือผู้จัดอยากจะให้ยิงเยอะๆ แต่ผมมองว่า เราอาจจะขยับขยายให้มันหลวมขึ้นนิดนึงได้นะครับ ช่วง มันมีช่วงที่เราปะทะ ไร้จุดหมายก็มีนะ ก็มี นะครับ <laughs> ปะทะไร้จุดหมาย ก็เพื่อเล่นนั่นแหละนะ ปะทะไร้จุดหมายไร้ objective ของผมอะนะครับ ไม่มีเป้าหมายในการปะทะผมก็จะ จะรักษากำลังไว้นะครับ จะไม่ค่อยอยากให้ปะทะกันนะครับ นะ ส่วนอื่นๆดีหมดแล้วนะครับ มีอะไรที่ต้องติไหมอ่ะ ไม่มีแล้วล่ะ อืม คือถ้ามีประสบการณ์ไปครั้งแรกครั้งที่สองอ่ะ ก็จะง่ายนะครับ ก็จะง่าย การขึ้น บางคนก็ติว่าขึ้นยาก ใช่ ขึ้นยาก ขึ้น ขึ้นข้างบนยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ แต่ก็ถ้ามีประสบการณ์ แล้ว สองสาม ครั้งอ่ะ เดี๋ยวจะชินไปเองนะครับ จะรู้ว่าต้องทำอะไรเนาะ อืม หมดแล้วล่ะ หมดแล้ว เรากล่าวสุดท้ายนี้ไปแล้วด้วย <laughs> นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันงานยุทธการหน้านะครับ บ๊ายบาย ก่อนจะจากกันไปนะครับ บอกผมหน่อยว่าคุณรู้สึกยังไงนะกับงานครั้งนี้นะครับ บัณฑุราชสีห์สอง เอ เค เอ ยุทธการต้มไก่นะครับ กับทีมงาน ที เค แอล นะครับ มีแว่วๆมาว่านะครับ ยุทธการหน้า งานจะ พื้นที่จะใหญ่กว่านี้นะครับ ตั้มฝากมาบอกนะครับ ตั้มฝากมาบอกว่ายุทธการหน้าจะ ที่จะใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ยังไม่บอกที่ไหนนะ ยังไม่บอกว่าที่ไหน แต่พี่เต้รู้แล้วเห็นแล้ว <laughs> นะครับ โอเค ก็ บอกความรู้สึกกันหน่อยนะครับ บอกผมให้รู้หน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะ ควรแก้ไขปรับปรุงอะไรใน ในความเป็นจริงนะ เอาความเป็นจริงนะครับ ควรแก้ไขปรับปรุงอะไรในความเป็นจริง แล้วก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับ โนปั่นโดนาม่านะ เหนื่อยนะครับ โอเค